BTC สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร แนวโน้มจะขึ้นหรือลงมาดูกัน ร่วมสนับสนุนคอนเทนต์ Tan Official ได้ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks นะครับ ขอบคุณลูกเพจทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Tan Official มาโดยตลอดครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว trader ทุกท่านและลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์ BTC นะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแนวโน้มของ BTC เนี่ยจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง วิธีการเทรดวิธีการวิเคราะห์ของผมเนี่ยมันจะตรงจริตกับเพื่อนๆไหมเดี๋ยวมาดูการวิเคราะห์ของผมกันว่า มัน work จริงไหมไปดูกัน
หลายคนนะครับถามผมมาว่าพี่แทน Bitcoin เนี่ยจะไปในทางทิศไหนนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์ คร่าวๆสำหรับสัปดาห์นี้นะว่าทิศทางของ Bitcoin เนี่ยจะไปแนวโน้มทางไหน จากราคานะใน time frame 4 ชั่วโมงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะ ก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่ระดับ68,600ใช่ไหมครับประมาณนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้คือ high มันประมาณ 73,000นะครับผมตีไป 73,600ตอนนี้มันเหมือนอาการมันพักตัวนะครับ พักตัวอยู่บริเวณเส้น trend line ที่ผมตีไว้ตอนนี้ก็คือ ปรับฐานเนี่ย ตอนนี้มันเป็น double bottom สองตัวนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนี้โอกาสที่มันจะขึ้นไปอีกก็คือมีอยู่นะครับ กลับไปหา top เก่าคือ 73,600นะครับ เนี่ยตั้ง TP แถวๆนี้ผมตั้งไว้ TP 1 TP 2ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ระยะของมันนะครับในชั่วโมงนี้ แล้วก็จนถึงสัปดาห์นี้คือ sideway up นะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ลองพิจารณาดูในการเข้าออเดอร์ การเข้าออเดอร์ก็คือเข้าที่ time frame 1 นาที 5 นาทีนะครับ เพื่ออะไรเพื่อรอจังหวะย่อในการ buy นั่นเองนะครับ time frame เล็กอ่ะยิ่งสะดวกนะครับทุกคน ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแสดงกลยุทธ์ที่ใช้เทรด Bitcoin ใน Olymptrade ระยะ sideway ให้ชมนะว่าเราจะเทรดยังไง ก่อนที่เราจะไปนะครับ ผมขอแนะนำอะไรบางอย่างหน่อยนะฮะ กราฟที่ผมใช้ตอนนี้คือเป็นของ Pepperstone นะครับ วันตอนนี้ที่ผมวิเคราะห์คือเป็นวันที่ 29 นะครับ 29 เดือน 5 จากกราฟนะครับ จากกราฟในหน้าโปรไฟล์ผมเนี่ยคือบอกสัญญาณนะครับ เรียบร้อยของวันที่ 29 นี่คือ sell ระยะสั้น แต่อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปก็คือเป็น sideway up ในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับกราฟที่ผมใช้เป็นของ Pepperstone นะครับ เพราะว่ากราฟของโบรกนี้เนี่ยค่อนข้างเสถียรแล้วก็ค่อนข้างตรงจุดนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากเปิดกับโบรกนี้นะครับ ไปที่ใต้ description นี้ก็จะมีคำว่าฟรีโบนัสสูงสุด 1,000 เหรียญนะครับ คลิกลิงก์ตรงนี้แล้วสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปรีวิวนะครับรีวิว Pepperstone ใน TradingView ด้วย และแคปหน้าจอด้วยนะครับ ส่งไปที่อีเมลของ อีเมล support ไทยของ Pepperstone นะครับผมจะขึ้นลิงก์ให้ แล้วก็ ให้เพื่อนๆติดต่อไปว่าได้รีวิวแล้ว แล้วเขาจะให้โปรโมชั่นของ Essence Trial ให้ทดลองใช้ฟรีระยะเวลาไม่แน่ใจ 3 เดือนหรือ 30 วันนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะครับผมฝากกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการเทรดต่อไปนะ
หลังจากที่ผมวิเคราะห์ BTC ไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็มาดูสัปดาห์นี้นะครับว่ามันผลเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ผมวิเคราะห์ BTC ไปนะฮะ คือผมเข้าออเดอร์ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ก็คือเข้ามาเป็นสัปดาห์แล้ว เข้าตรงนี้เลย แล้วทีนี้มันก็เป็น sideway up อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วตอนนี้อันนี้เล่นแบบ FX นะครับ คือกำไรมันไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะทุกคน เพราะว่า มันมีตัวคูณเนี่ยของmultiplier ของตัว Olymptrade อ่ะมันมี 5 กับ 10 ซึ่งมันน้อยนะครับ เวลาที่มันไปไกลเยอะๆเนี่ย ถ้าไป 70,000เนี่ยผมก็คงได้สัก100อ่ะอย่างเงี้ย อันนี้ลงทุนไป 500 เหรียญเองนะฮะ ก็จะบอกว่า หลังจากคลิปวิดีโอนี้เผยแพร่ไปเนี่ย ผมก็คิดว่ามันจะเป็นขาขึ้นเป็นในแบบ sideway up นะครับ ซึ่งกลยุทธ์วันนี้เนี่ย ผมคิดว่าใน FX เนี่ย ผมก็เทรดปกติไป นี่คือผลลัพธ์ที่ผมปิดออเดอร์ BTC ได้ประมาณ 88 ดอลลาร์แล้วครับ แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็มาย้อนดู โอ้ ถ้าผมถืออีกหน่อยมันก็คงขึ้นไป 71,000นะครับ ประมาณ 71,500 นี่แหละ แล้วก็จากนั้นมันก็เทขายลงมานะ เสียดายนิดนึง แต่ก็ปิดกำไรละนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ในส่วนของ FTT กันบ้างว่าผมเข้าเทรดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ใครที่เป็นโหมด FX เนี่ยสามารถเปลี่ยนโหมดได้ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ BTC นะฮะพิมพ์คำว่า BTC ใน BTC ของ FTT เนี่ยมันค่อนข้างได้น้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะแชร์กลยุทธ์ของเกี่ยวกับพวกคริปโตเลยและกันคริปโตที่ให้เปอร์เซ็นต์สูงๆหน่อยนะครับ การเทรด FTT เนี่ยจะต้องเทรดแบบอย่างรวดเร็วนะฮะรวดเร็วแบบทันใจนะครับ ใน time frame ของ Crypto Index เนี่ยผมดูที่ 4 ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นขาลง ซึ่งมันแบบ เป็นไปคนละด้านกับ BTC เดี๋ยววันนี้ผมจะแชร์เคล็ดไม่ลับนะที่ผมเทรดระบบ ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือมีพวก EMA 100เนาะ100 200 นะครับ มี William Flag ค่ามาตรฐาน แล้วก็ Zigzag 7 กับ 5 RSI 14 ดูแค่นี้แหละ ตอนนี้เนี่ยใน time frame 4 ชั่วโมงก็คือมันจะเป็น Divergence ขาขึ้นนะครับ แต่วิธีการเล่น FTT อย่างที่ผมบอกไปก็คือเล่นใน time frame เล็กๆนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยเราเล่น 1 นาทีนะครับ อันนี้ดู 15 วิประมาณ 4-5 แท่งก็จบรอบ อย่างตอนนี้ราคาเนี่ยจะเป็นขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นขาขึ้นตามไปตอนที่แท่งเปิดใหม่นะฮะ ตอนนี้คือ slope ขึ้นนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะไออยู่ไหนอยู่นี่ ตอนนี้นะฮะราคาอยู่เหนือเส้น EMA ทั้ง2เส้นนะครับยังไม่ cross กันก็จริงแต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นแนวรับไปโดยปริยายนะครับในระหว่าง 4-5 แท่งเนี่ยแนวโน้มที่มันจะ slope ขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ก็มีเป็นไปได้สูงนะฮะผมจะชอบดูอย่างเงี้ย ชอบดูคล้ายๆ V shape U shape อะไรอย่างเงี้ยฮะรู้สึกว่าคำนวณง่ายดีอย่างเงี้ย ประมาณนี้ เหลือเวลาอีกตั้ง30วินะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะปิดแถวๆนี้ไหมนะ อันนี้ราคาอยู่เหนือเส้นแนวโน้มเล่นไปตามแนวโน้ม follow trend คือง่ายที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติมันไม่ได้เราก็ค่อย martingale 1.5 ก็ได้เป็น150อะไรอย่างเงี้ยครับ คูณไป แต่ยังไงแนวโน้มก็จะได้ slope ขึ้นอยู่ ขึ้นไหมขึ้นไหม นี่นิดนึงเหลื่อมนิดนึงเหลื่อม สมมติมันไม่ได้เปลี่ยนแท่งกดใหม่นะครับ ไม้แรกผมเสียนะทุกคนนะไม้แรกเนี่ย100เหรียญผมไปละนะเดี๋ยวมาดูไม้แก้ไม้2กันนะฮะ วันนี้จะเล่นแบบสั้นๆง่ายๆกระชับนะครับดูแนวโน้ม นะ แต่คนที่เทรด BTC นะเล่นแบบ FX ก็ยิงยาวไปเลยครับมันจะเป็น Sideway up ในส่วนคนที่เทรดแบบ FTT แบบรวดเร็วนะมาดูเทคนิคนี้นะครับเอาไปปรับใช้ได้ทุก time frame เลยนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลา30วินะครับมาดูกันว่ามันจะ slope ขึ้นอย่างที่ผมว่าไหมนะฮะ สมมติว่าเราคิดว่า win นะครับก็ใส่100เหรียญลดจำนวนเงินลงแต่ถ้าเราคิดว่าไม่ win เนี่ยก็ค่อย martingale เพิ่มขึ้นไปแต่ตอนนี้ผมจะ follow trend ขาขึ้นอย่างเดียวเลยทีนี้เปลี่ยนแท่งกดขึ้นปั้งนะฮะ150เหรียญเนี่ย นะ เดี๋ยวจะ cover 100เหรียญไปแล้ว ยังไม่ cover นะตอนนี้ พยายามเล่นเปิดปิดแท่งใหม่นะครับจะดีกว่าตอนนี้นะผม cover กับไม้แรกไปที่เสียไปประมาณ36เหรียญหรือ1,000กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูไม้ที่2ไม้ที่3กันว่ามันจะ cover อีกไหมปกติเนี่ยถ้าเล่น cover 2ครั้งเนี่ยเล่นภายในเล่น3ไม้ใช่ไหม cover บวก2ก็เพียงพอแล้วนะครับต่อการเทรด1รอบ แล้วเพื่อนๆก็รอดูรอบจังหวะต่อไปนะครับไม่ควรที่จะเทรดถี่เกินไปนะครับเพราะว่าอะไรมันจะเหลิงมันจะหลงนะครับ เนี่ยสมมติว่ารอบนี้เราเสียเราก็ martingale เหมือนเดิมนะครับ 1.5 เท่านะครับเพราะว่าแนวโน้มยังไงก็จะเป็น slope ขึ้นใช่ไหมเนี่ยก็เล่นจนสลับกันได้นะครับ สมมติไม้นี้ไม้2เสียนะไม้4ไม้3ผมเสียไม้4ผมต้องได้อะไรเงี้ย นี่ตอนนี้ก็คือสลับ loss สลับ win กันนะครับ เห็นนะ เล่นไปตามแนวโน้มเพราะตอนนี้ราคายังไม่ลงต่ำกว่า EMA เนี่ยราคามันยัง มีสิทธิ์ที่จะ slope ขึ้นต่อนะครับ ผมคิดว่าถ้าได้ก็คือพอแล้วล่ะนะ ถ้าได้ก็คือพอละสำหรับเทคนิคนี้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เนี่ยถ้าสมมติว่า cover ได้นะไม้4ผม cover ไม้3ได้แค่นี้ผมก็ได้ตังค์ 2,000 บาทนะ เพียงพอต่อการดำรงชีวิตนะครับ ขึ้นไหมขึ้นไหม นี่ผมได้ปลายไส้เลยนะ เหลือเวลาอีก 17 วินาทีนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นโดจิเล็กๆนะครับ ขึ้นไปเลยลูกเพ่ ซิกแซกนะครับซิกแซกทำ low ตรงนี้นะครับมีนัยยะนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สามารถที่จะทะลุแล้วทะลุอีกได้นะครับ เนี่ย ตอนนี้เสีย2ไม้นะครับเป็น220นะครับ220 250ดิ250ถ้าไม้นี้ได้ผมได้ก็เป็น273ก็กำไรอยู่20เหรียญเห็นปะมัน คือประเด็นคือเราต้องมีตังค์ <laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงประเด็นเราต้องมีตังค์ให้พอซอยให้พอแก้ได้พอแก้ได้แล้วก็เลิกแค่นั้นฮะหลักการเทรด Option หรือ FTT Fixed Time Trading ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเล่นกระชับนะถ้าเป็น FX เราก็ปล่อยยาวเลยนะครับ เดี๋ยวเราเวลาอีก25วินาทีกว่าจะจบ turn นะฮะ เล่นแต่เนี่ยเห็นไหมเราเข้าตรงที่เส้น EMA 100 200เนี่ยเป็นแนวรับที่ดีเลยนะทุกคน นี่ มันมีนัยยะนะ ถ้าเราเข้าไปหัวนี่มันก็มีสิทธิ์ที่ จะลากต่อได้นะฮะ ถ้าเข้าตรงนี้ราคาจุ๊บพอดีตรงเส้น EMA นี่ work ที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู ผมคิดว่าผมพอแล้วล่ะในการเทรดไอ้ crypto index อะนะฮะ มาดูกันว่าวันนี้ผมได้เท่าไหร่2 273บวก136ลบนะลบ100 200 350นะครับ ก็คือ59ดอลลาร์คูณ36บาท ก็คือ 2,100 ก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับการเทรดหาตังค์ถ้าคุณมีตังค์เยอะประมาณหลักแสนเนี่ยการหาเงินวันละ 1,000 ถึง 3,000 บาทเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับผมคิดว่าเทคนิคนี้ระบบที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านแน่นอนนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะ
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับสนใจอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม TraderTan นะครับไปที่ App Store Play Store แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าแอป Telegram จากนั้นไปที่ใต้ description ของวิดีโอนี้จะมีคำว่ากลุ่มฟรี Telegram นะครับอยู่บนสุดเลยนะครับคลิกเข้าไปก็จะอยู่ในกลุ่มเปิดกลุ่มเปิดก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทความเทรดบทความวิเคราะห์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายส่วนกลุ่มปิดนะครับเพียงแค่เพื่อนๆค้นหาคำว่า @tantrader ใน Telegram หรือในโพสต์ใดก็ได้ในกลุ่มเปิดมันจะมีอยู่นะครับกดเข้าไปนะครับ ในกลุ่มเปิดก็ในกลุ่มปิดก็จะมี แชร์สัญญาณประจำวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะมี Forex 2 sig ต่อวัน FTT รอบเที่ยงแล้วก็มีเทรดสดรอบ 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ ให้ติดตามนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะ นอกเหนือจากกลุ่ม Telegram แล้วยังมี Signal สาธารณะใน TradingView ให้ติดตามอีกด้วยนะครับ โดยที่เพื่อนๆไปที่ใต้ description ของวิดีโอนี้ จะมีบทวิเคราะห์นะครับ TradingView กดเข้าไป ในบทวิเคราะห์ใน TradingView ก็จะมีBTC นะครับ มีวิเคราะห์จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นจันทร์ถึงศุกร์มี Forex กับทองคำโดยที่ทองคำนะครับ ก็จะมีคนชอบบทวิเคราะห์นี้มากนะครับ เพื่อนๆก็ดูได้เอามาเป็น guideline ประจำวันการเทรดของเพื่อนๆเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ข้างล่างจะมีโปรโมชั่นให้ทุกคนเข้าไป support ผมได้นะครับ โดยที่จะมีเริ่มต้นที่ 1,000 เหรียญนะครับ โบนัสนะครับสูงสุดนะครับ แล้วก็คืน rebate 100%มี Copy Trade ทองคำอันนี้ของผมเองนะครับ เพื่อนๆเข้าไป Copy ได้เลยสำหรับคนที่ขี้เกียจเทรด แล้วก็สุดท้ายก็คือโบนัส 30 ดอลลาร์นะครับ ให้กับน้องๆมือใหม่ที่อยากหาทุนเพิ่มในการเทรดนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะ
ขอบคุณลูกเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่วิเคราะห์เกี่ยวกับ BTC ล้วนๆเลยนะครับ ถึงกำไรผมจะไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าผมย้ายมาโยกไว้เทรด FX เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ค่อนข้างสูงเลย ก็คือ 70% อาจจะประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่ขี้เกียจรอนะครับไปเทรด FTT คั่นเวลาไว้นะครับ ผมคิดว่าระบบที่ผมแชร์เนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนทุกท่านแน่นอนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ